Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ปั๊มน้ำ Mitsubishi Electric Voice Cracker คุณผู้ชมยังอยู่กับการค้นหาผู้ที่มีใจรักในเสียงเพลงตัวจริงแห่งปี สองพันสิบสาม ใน Killer Karaoke Thailand Champion สองพันสิบสาม และเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าคนที่สี่ที่ได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตจะเป็นใคร
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบไปชิงรางวัลสูงสุด หนึ่งแสนบาทนั่นก็คือ
คือ คือ โอ้โห คุณนิ่งนง ขอบคุณน้องกระต่ายมากๆครับขอบคุณครับ
และผู้ที่ชนะในรอบนี้ก็คือคุณนิ้งโหน่ที่ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตโดยจะต้องไปเจอกับคุณชนลี่และคุณสุดใจและคุณไซมอนที่ชนะจากสัปดาห์ที่แล้วและอีกสามคนที่ชนะจากคู่ที่กำลังจะแข่งขันกันต่อไปนี้
ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปครับ
ผู้แข่งขันคนต่อไปเจ้าแห่งสำนัก YouTube ผู้ที่พ่ายแพ้ให้กับจอมยุทธแห่งคิลเลอร์คาราโอเกะอย่างหลุดลุ่ย เขากลับไปฝึกฝนวิชามาอย่างหนักหน่วงเพื่อมาล้างแค้นและทวงคืนศักดิ์ศรีที่เคยสูญสิ้นไป
โอ้โห โอ้โห คราวที่แล้วเนี่ยนะครับผมเขามาพร้อมกับวิทยายุทธที่เขาเรียนมาจากสำนักพิเศษมากๆสำนักสำนักอะไรนะ
ครับ สำนักยูทูบ
สำนัก YouTube ในคอมพิวเตอร์
ใช่ ใช่แล้ว
ยังสู้กับร้องสู้ฟัดของเราไม่ได้แต่ว่าคราวนี้นะครับผมคิดว่าวิทยายุทธของคุณเนี่ย
ครับผม
จะไหวไหมเอาอะไรเอาอะไรมาสู้กับเราวันนี้
เออ
หลังจากที่ยูทูบไปไม่ลอก
ครับผม
หัวก็เลยสำนักใหม่สำนักไหน
สำนักใหม่ มันคือสำนัก
แข่งฟอก
แคมฟรอก เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสำนักแคมฟรอกเขามีสอนวิทยายุทธอะ
มีดิ
แล้ววันนี้กับวิทยายุทธกับสำนักใหม่ที่คุณไปเรียนรู้มาเนี่ยนะพร้อมแค่ไหนดีกว่า
บอกได้เลยว่าหลังเปอร์เซ็นต์
มั่นใจขนาดนั้นเลย
คราวที่แล้วพิกบูกับล็อกไวเลอร์ทำซะอายเลย ต้องมากอบกู้
อ่าต้องมากอบกู้เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยว่าวันนี้คุณจ๊อบจะเจอกับบทพิสูจน์อะไรครับ
จับให้เข้าไป
Round five game one びっくり箱 กองหรรษา
พร้อมหรือยังท่านจอมยุทธที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลง
พร้อมแล้วครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอร้องอย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณจ๊อบพร้อมกับเพลงกินตับครับ
キラーカラオケスタート。
ตัวพี่ชอบกินตับหวานช่วยตัวน้องนัดชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงจะมัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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  เฮ้ย อะไรวะ ตัวพี่ชอบกินตับเด็กเฮ้ยพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แลดันเหล็กน้องคงห้าใจเรื่องของมันของเราไม่เอาไม่เอาพี่ตะวันคนใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอม ตับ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  ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้ว ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปเราพี่
โอ้ โอ้
เฮ้ย
อะไร โอ้โห วันนี้จับมาได้สามใบภูมิใจไหม
เอาอีกแล้ว สาม
อะไร
ผมผม
โอ้ย
บ้าของตัวเอง
อ่ะคิดว่าสามใบนี่ภูมิใจไหมคนดูเขาน่าจะโหวตให้เราไหม
ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว
ถือว่าทำดีที่สุดแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณจ๊อบครับ มาขอเชิญผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปครับ
เชิญ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปที่จะมาต่อสู้กับคุณ JOBMANJU ผู้ชายหน้าเข้มที่เคยมาเปิดเผยตัวตนในรายการนี้จนกลายเป็น Talk of the Town และวันนี้เขากลับมาพร้อมกับคำว่า
หนูโตเป็นสาวแล้วค่ะ
โอ้โหนี่นี่สวัสดีครับ คุณก๊วยเจ๋ง โอเคโอเค นี่หลังจากมารายการของเราเนี่ยนะ ถามจริงได้เช็คไหมว่ายอดยอด YouTube ของคุณนี่ไปกี่ฮิตแล้วคนดูไปเท่าไหร่
หนูไม่กล้าดูจริงบอกตรง
อยากจะบอกเลยเดี๋ยวบอกให้ตรงนี้เลยไหม
เท่าไหร่
เป็นล้านครับ
เป็นล้านคนที่ดู
จริงเหรอ
ที่ดูก๊วยเจ๋งตอนที่มาลงบ่อพักใจของเรา
และบ่อพักใจก็ทำให้เขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ครับ
พี่ว่าเปลี่ยนไหมล่ะ
อะไรนะ
พี่ว่าเปลี่ยนไหมล่ะ
สภาพขนาดนี้ไม่เปลี่ยนจะทนไหวอีเจ๋ง
เออ มีคนแบบมาจีบมาชอบเราเยอะไหม
เยอะนะพี่
แล้วแบบมีอารมณ์มาแย่งชิงแบบว่าชอบหนูกันไหม
พี่จะถามเรื่องนี้สิหนูเกิดกับขึ้นหนูสองรอบแล้ว
อยากรู้ว่า
สองรอบเลย
สองรอบแล้วเรื่องว่าหนูไปแย่งผัวเขาเขาหาว่ามาด่าหนูหนูไปแย่งผัวเขาแล้วมาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไหนลองเล่าลองเล่าให้ฟังเดี๋ยวก็ไปแย่งผัวเขา
เออ
แฟนผัวเขาก็คือ
หนูไม่ได้ไปแย่งผัวเขาเขาเอามาชอบหนูก่อน
เดี๋ยวก่อนผู้ชายใช่ไหมผัว
ผู้ชายสิ
แล้วแล้วแฟนของผู้ชายคนนั้น
แฟนของผู้ชายคนนั้นก็มาว่าหนู
เออ
อ่า
ตอนหลัง
ว่า
คือหนูไม่รู้ว่าเขาอะมีอยู่แล้วแล้ว
มีครอบครัวอยู่แล้ว
มีครอบครัวอยู่แล้ว
โอ
แปล้ว่าผู้ชายคนนั้นเขามีภรรยา
อืม
ถูกต้อง
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อ้าวแล้วก็อยู่ดีเขาก็มาชอบก๋วยเจ๋ง
ใช่ใช่
เออแล้วยังไงแล้วทำไงแล้วทำไงอ่ะ
เออแล้วจบยังไง
จบแบบว่าก็คือเขาก็โทรมาว่าเราอะไรอย่างเงี้ยว่าเออให้เลิกยุ่งกับสามีเขานะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเลิกไหม
อืม หนูก็ไม่แคร์ค่ะเพราะหนูสวยพี่
นี่ นี่
ランファイブゲームツー戦え歌えรองสู้ฟัก
เจ๋งจ๋า
คะ
ในฐานะที่เจ๋งเนี่ยไปแย่งแฟนเขา วันนี้ครับเขาให้ผมเนี่ยมาแก้แค้นคุณ
ชะนีตัวไหนเนี่ย
ชะนีตัวไหนบอกไม่ได้
พร้อมหรือยังครับคุณก๊วยเจ๋งที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลง
พร้อมค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอร้องกาดอย่าตก
ครับ
อ่ะและขอร้องอย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้ครับก๊วยเจ๋งพร้อมกับเพลงหนูไม่รู้ครับ
キラーカラオケスタート。
ก็โทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเข้าของขอโทษทีที่ไปชอบตัวทอง เขาเป่าร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นมันแมนเสียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้จริงๆอะ จึงคอยห่วง ขอโทษทีโทษทีโทษที โทษทีคนมีเจ้าของขอโทษที เธอจองผู้เป่าร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ว่าแฟนนี้ เห็นหล่อดีหนูก็เสียบเนียบนี้ หนูไม่รู้ จริงๆ แต่แย่แม่เรา หนูไม่รู้แฟนมี
หนึ่งสองสาม เอาเพื่อนกลับไปด้วย เออ
โอ้โห
นี่ออกมาจากโขลงไหนกันเนี่ยฮะ
โอ้โห สุดยอด เป็นไงกับการแก้แค้นครั้งนี้
ไอ้ที่เหนื่อยเนี่ยเพราะโดนต่อยหรือว่าเหนื่อยเพราะกรี๊ด
เรากรีด
เพลงบ้าอะไรบ้าบ้าบ้า
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
นี่
เหนื่อย
วิ่งหนีเป็นกระเทยโดนตำรวจจับเลยอะ นี่ที่ที่มาเนี่ยเขาส่งมาแก้แค้นทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ไหวพี่หนูเหนื่อยมาก
เหรอ ความรู้สึกตอนนี้รู้สึกแคร์บ้างหรือยัง
ไม่แคร์
ไม่เอาโหเสียงแข็งขึ้นมาอีกทีอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยกับก๋วยเจ๋งครับ
เอาละครับระหว่าง JOBMANJU กับน้องก๋วยเจ๋งใครจะเข้าไปชิงรางวัลสูงสุด หนึ่งแสนบาทถ้าพร้อมแล้วเชิญลงคะแนนครับ